สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรดีดีดี
อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ วันนี้ได้นำอาหารครับกล้วยแล้วก็มันแก้วนะครับ
ยินดี
มาให้คุณยายขวัญแก้วนะครับ ได้กล้วยกับ มันแก้วครับผมมาให้คุณยายขวัญแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ คุณยายกันครับผม นู่นครับ คุณยายขวัญแก้วครับผม ก็ได้นำ กล้วยมาให้นะครับ แล้วก็มีมันแก้วด้วยนะครับ มาเยี่ยมคุณยายขวัญแก้ว คุณยายก็ยังกินกล้วยได้ปกตินะครับ แต่ก็ยังไม่มีแรงยืนนะครับ นำกล้วยมาครับผม ก็ได้มาเยี่ยมเยียนครับ แล้วก็ มาให้กำลังใจกับคุณยายขวัญแก้วครับผม ก็ช่วยเหลือกันครับ ยามลำบากยามช้างเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ก็ช่วยเหลือได้แล้วก็ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะช่วยน้อยช่วยมากก็ขอให้ได้ช่วยแล้วก็ มีความสุขครับกับการให้กับการช่วยเหลือ หนึ่งชีวิตที่เราอยู่ร่วมกันในโลกนี้ครับ ต้องช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็น สัตว์หรือว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ครับ ก็ ไม่จำเป็นว่ารอให้มีก่อนแล้วค่อยช่วยครับ ช่วยแบบไหนช่วยเป็นกำลังใจหรือช่วย มีน้อยช่วยน้อยมีมากช่วยมากครับ เราก็ช่วยเหลือกัน ก็ผมก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ อยากจะมาช่วยเหลือ อยากจะมาให้กำลังใจ อาจจะไม่ได้ เยอะมาก แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ผมไม่ว่าจะเป็นคะแนนไม่ว่าจะเป็น กล้วย มันแก้วนะครับ เราก็ช่วยเหลือกัน ก็ฝากให้ ท่านใจบุญทุกท่านครับ ถ้าอยากจะช่วยเหลือไม่ยายขวัญแก้วก็สามารถติดต่อ ควานเขาได้นะครับ เพราะผมเอาเบอร์ไว้ใน YouTube แล้วนะครับ ก็สามารถที่โทรสอบถาม กับเจ้าของช้างโดยตรงว่าจะช่วยเหลืออาหารเป็นกล้วยหรือเป็นคะแนนก็ได้นะครับ ช่วยเหลือคนละนิดคนละหน่อยครับ ก็จะได้ให้คุณยาย มีคะแนนซื้อกล้วยนะครับ ก็สามารถช่วยเหลือได้ เพราะว่า คนทุกคนครับช่วยนิดๆหน่อยๆคนละนิดคนละหน่อยครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่วย
เดี๋ยว
คะแนนก็ได้ครับผม
ยายมีคะแนนมาให้นะ เดี๋ยวค่อยค่ะ
ครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะนำคะแนนมา ให้กับเจ้าของพังขวัญแก้วด้วยนะครับ ยายขวัญแก้ว แล้วก็มีกล้วยมีมันแก้ว อาจจะ ไม่เยอะแต่ว่าเราก็มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับมีน้อยช่วยน้อยมีมากช่วยมากช่วยเหลือกัน ครับผม ก็ช่องน้องใหม่ก็ไม่ใช่ช่องใหญ่ช่องโตนะครับก็ สามารถช่วยได้เราก็จะช่วยเต็มที่ครับผม ก็ฝากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับที่
ตาไปรับทางนู้นก็ได้ค่ะ
<laughs> ผู้เจ้าของสร้างเพิ่น
ว้า โอ้ยยังอีกข้าว
มาทาง
หน่อย
ย้อนแสงครับ
คนไหนรับก็ได้ คนไหนรับก็ได้
ให้เจ้าของเพิ่นรับแล้วเนาะ
เกี่ยวกับเราไม่ได้คือกันนั่นแหละ มันไม่จำเป็นกับเราแม่
ถึกแสงครับไป
บอกอะไร
<laughs> นี่ทั้งฟรีทั้งข้างหน้าย้ายไปดูทางข้างคุณ ยายมาถึงนี่ย่างเข้ามาเลยครับยาย
ให้เจ้าของหันมาก่อน อันนี้ FC ฝากมานะคะ
ครับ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 ขอบคุณ
นี่ครับ
ไปซื้ออาหารช่วยคุณแม่ขวัญแก้ว
ครับครับครับ
แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับนิดๆหน่อยๆอะไรที่พอช่วยได้เราก็ช่วยกันเพื่อทำบุญ ช่วย
แล้ววันไหนจะได้ไป
ยายขวัญแก้ว
ขึ้นไม่ได้เลย เมื่อวานก่อนขึ้นไม่ได้
เราก็จะช่วยให้
เดี๋ยวรอดูก่อนให้มันดีขึ้นหน่อยไหม
ยาย ได้กินได้ซื้ออาหารได้อะไรเงี้ยครับ ช่วยให้ยาย
ก็น่าจะลุก
ได้มีแรงจะไปโรงพยาบาลกันครับผม
แข็งแรง
ก็ฝากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านถ้าท่าน จะช่วยเหลือขวัญแก้วก็สามารถช่วยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคะแนนเรืออาหารกล้วยก็ได้นะครับติดต่อเจ้าของช้างเขาโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ครับผม ครับก็ช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม นี่ก็มาแกะกล่องของขวัญนะครับ ของขวัญปีใหม่ ขอบคุณ พี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่ครับผม ข้างในก็เป็น นี่ครับ รองเท้านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ พี่วินะครับ ขอบคุณที่ส่ง รองเท้ามาให้นะครับ นะครับ แล้วก็มี กระเป๋าด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ นะครับน้องใหม่ครับผม ดูครับท่าประจำครับ ยกขากินหญ้า นี่ก็ ผ่านคำสร้อยนะครับ นี่ก็คุณแม่ลำดวนลำดวนแซ่บบ่ มันก็เดือนเพ็ญนะครับ ก็ เพิ่งไป ช่วยคุณแม่ขวัญแก้วมานะครับ ไปเอากล้วยเอาอะไรไปให้คุณแม่ขวัญแก้ว แล้วก็เอาคะแนนไปให้คุณแม่ขวัญแก้วด้วยนะครับ ก็ คุณยายขวัญแก้วก็ยัง ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับ ยังยืนไม่ค่อยได้ ก็ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะครับ ต้องรอให้คุณยายแข็งกว่านี้ก่อนครับผม แข็งแรงกว่านี้ครับผม ก็วันที่1นี้แหละครับ วันที่1หรือวันที่1ที่2นี่แหละมั้งครับ ที่แม่ทองพูนจะกลับสุรินทร์นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเชือกก็ ใบบัวนะครับ ใบบัวก็จะกลับสุรินทร์เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นวันไหนนะครับ ใบบัวก็ประมาณวันที่3ที่4ประมาณนี้แหละครับ รอดูก่อนว่าใบบัวจะกลับวันไหน ก็แต่ว่าแม่ทองพูนนี่จะกลับวันที่31หรือที่1นี่แหละครับ เห็นว่าที่1มั้งครับ ไปทำใบย้ายเมื่อวาน ไปทำใบย้ายเอาช้างกลับไปสุรินทร์นะครับ เพราะว่า เห็นว่าพ่อของควานแม่ทองพูนเขาไม่สบาย แกก็เลยต้องเอาช้างกลับบ้านนะครับ ก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเหลือเยอะเท่าไหร่แล้ว ก็เหลืออยู่ไม่กี่เชือก ก็เขาทยอยกลับก็เหลืออยู่ประมาณ20กว่าเชือกนิดๆครับ ก็ จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ เดินทางกลับบ้านหรือกลับภูมิลำเนาก็ ใช้ความระมัดระวังครับรถเยอะครับช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขครับ ปีใหม่เข้ามาก็ขอให้แต่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้ร่ำๆรวยๆครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ครอบครัวมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับรวยกันทุกคนครับ ขอให้ มีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงทุกๆท่าน ทั้งสุขภาพกายทั้งสุขภาพจิตครับ ขอให้แข็งแรงสุขภาพร่างกาย แล้วก็ สู้กันใหม่ครับในปี 2564 ปีใหม่เข้ามาก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆ ให้กับทุกคนครับผม สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ไปกับปีเก่าครับ ปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆกันครับผม ก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ นี่นะครับ ถ้ากินหญ้าของน้องใหม่นะครับ ก็ปีใหม่ก็น้องใหม่ก็จะคลอดลูกครับ ก็จะได้ถ่ายให้พี่ๆ FC ได้เห็นนะครับ ได้ดูครับ ก็น้องใหม่ก็จะคลอดลูกเหมือนกันนะครับ ก็ให้ทุกคนมีโชค โชคดีในวันปีใหม่เหมือนกับน้องใหม่นะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมากๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ